สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวแม่ผึ้ง สูตรอาหารง่ายๆ คุณก็ทำได้อร่อยทันที วันนี้เรามาทำผัดคะน้าหมูกรอบจำแลงอร่อยได้ไม่อ้วนด้วยกันเลยจ้า แม่ผึ้งใช้เป็นหมูกรอบจำแลงของ Meat Avatar ค่ะ ทำมาจากโปรตีนเพื่อสุขภาพ มีขายในซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ หมูกรอบจำแลงนะคะ ดูดีแล้วก็น่าทานมากๆ จัดมาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ สะดวกในการนำไปทำอาหารทุกเมนูเลยจ้ะแม่ผึ้งก็จะเอาหมูกรอบจำแลงไปทอดก่อนนะคะ วิธีการทอดก็ง่ายๆเลย เหมือนกับเราทอดหมูกรอบนะคะ หรือว่าหมูสามชั้นทั่วๆไปนี่จะทอดไปสักครู่ก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ กลิ่นหอมชวนทานมากๆ กรอบนอกนุ่มในทุกชิ้นเลยจ้ะมาเตรียมในส่วนของผัดผักคะน้าแสนอร่อยกันเลยค่ะ แม่ผึ้งก็ปรุงรสง่ายๆด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่เต้าเจี้ยวไปครึ่งช้อนโต๊ะจ้ะ น้ำตาลนะคะ แม่ผึ้งจะใส่เล็กน้อยค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชา ตามด้วยกระเทียมแล้วก็พริกค่ะ หอมแล้วก็สีสวยนะคะในการทำผัดผักคะน้าให้อร่อยนะคะ เราก็ต้องปรุงรสแล้วก็ใส่ทุกอย่างรวมกันไปแบบนี้เลยจ้ะทีเดียวใส่น้ำมันลงไปให้น้อยนะคะ เปิดไฟให้แรงสุดเลยค่ะ แล้วก็พอกระทะร้อนก็ใส่ผักลงไปนะคะผักคะน้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มแบบนี้นะคะ ก็จะมีความสุกกรอบอร่อยแล้วค่ะ เราก็ใส่ในส่วนของหมูกรอบจำแลงที่เราทอดไว้ลงไปเลย แค่นี้เราก็จะได้ผัดผักคะน้าหมูกรอบจำแลงแสนอร่อยแบบง่ายๆ สไตล์ครัวแม่ผึ้งแล้วจ้า เป็นเมนูผัดผักง่ายๆ ธรรมดาที่อร่อยไม่ธรรมดาเลยจ้ะ ถูกใจคนรักสุขภาพแน่นอนค่ะ ทานเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน ลองทำกันดูนะคะ ถ้าท่านชอบเมนูง่ายๆ สไตล์ครัวแม่ผึ้งกดติดตามทาง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ